ช้ำมันทั้งของตาก็แตกกระจายก็คนมันช้ำนะต้องลงไปพักใจ เป็นไรอ่ะยิ้มเขาสิแค่ไปทำไมคนไม่รักดีกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้มันเสียใจแช่แช่ยิ่งทุกที่ยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไรเพียวเพียวเขาไว้แต่รอไปก่อนยิ่งทุกที่ยิ่งต้องเสียไม่ต้องเคลียร์อะไรเอาไอ้แต่เขาไว้สวยอย่าไปยอมพัดผม
อย่าไปอย่าไปกับสาวสวยสายโฉน้องแตงโมพรนิพา หนู ตั้งตั้งคำเล่นเล็กแล้วแต่อ้าวสยาม
หนูไม่ได้ตั้งใจดำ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  ดำตามแม่แม่พาดำ ถึงไม่ขาวแต่ก็รู้ใจเซ็กซี่สดใสผมสยายดอกดำนิสัยดีไม่เคยมีมนทินแต่แม่ทำกินและขายต้มส้มตำเชื่อแม่ขายยาบ้าผิดผิวจะดำไปนิดแต่ไม่ผิดพันธุกรรม หนูไม่ได้ตั้งใจดำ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  ดำตามแม่แม่พาดำ
ต่อศิลปินนางเอกสาวดาวรุ่งหญิงทานตะวันเอมมี่นิพาพรแตงโมพรนิพา ไม่เล่นกลางแต่ ช่างมันเตอ
ก็แค่พอใจที่ไล่ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลเอาทนต่อไป ขนาดห่างกันบ่ตึงมายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย เดี๋ยวคนเดียวด่าทั้งตกตาหน่อยตินับดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบส่งข้อความไปหาใครยังมาปากแข็งก็ไม่เคยเรื่องเจ้าชู้งอเงยประจำ บ่ใจจ้าอันจังมันตาจังมันตาเหมือนที่เปิดที่โคลนโดนเมื่อใดก็ดำบ่ใจดีดีมีปลามีปลาต้องมีวันเจอทอนแฮมสกรรม ยิ่งหักเท่าไรบอกว่าไปก็ทอเปิ้นบอกหักเอาอย่างงอไม่ต่ออย่าต่อไป ก็แค่พอใจรักดีอยู่ไปก็มีภาระใจอยากจะไปเชิญไปได้เลย เดี๋ยวแค่เดี๋ยวแต่ทั้งจุกแจงไก่นิดนับดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบกดดูเบอร์ที่ใช้โทรมาทำโมกันใช่เลยมีปัญหางองเงยประจำ
ไผ่ว่าน้องเจ้าชู้ เล่นเพลงดีๆของแนวแต่ รับสมัครแดนหน้าเวทีร่วมจอยนะจ๊ะน้องๆนักศึกษาจ๋า
ใครว่าน้องเจ้าชู้ บอกความจริง บอกเป็นแม่หญิงมีแต่เสียหาย บอกเคยมีแฟนพอแค่ต่อใจที่หันเป็นไอ้พอใจแฟนกัน คนขาวคนดำผมยาวผมสั้นเป็นเสือเป็นนั้นเอากันบ่ได้ความเสียหายน้องบอกอายเจ้า บ่ใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนลูก พอใจปากนักมือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนการขอให้เจ้าแหบคอ
เออเจ้า น้องโมน้องปิ่นน้องเอมมี่กันต่อ
น้องเป็นสาวรุ่นราวหุ่นห่างก็มองบ่าวมาก็มาตอบที่แม่พัดพันละเพิ่นจึงบ่ยอมละถึงไทยมาตอบถึงบอกคือไกลให้บอกได้อยู่ละไปบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนละมาขอยกอมือบายบ่าวเหนือบ่าวใต้โอ้ บอกว่ามันรู้บอกว่ามันนอกบ่าวมาอู้มายอมหัวน้องก็คือจะบอกแม่จะไปข้างวันละตัวได้เกินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยละปังคุณปังผิวขาวก็อายุถึงสาวก็น้องพี่ใจ พ่อแม่ละครั้งที่มาบ่อยๆนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่ว่าต้องมือไพ่ถ้าพ่อพ่อใจดีจะฮักจนวันตายเจ้าบ่หลายใจฮักไปฮักมันปากบ่ตายคิดดูอย่าหาว่าดูอายเหินแต่ละครอีก็เลยจะใจเอ้ยปีจัน นี่ละน้อง น้องละนะ
เพลงสนุกสนุกของตั้งแต่อาสยามกันต่อ ตึงตึง
มีเรากับเขาสักทีว่าชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเจ้าผู้ชายยังไม่รู้เลยเราจะช้ำคงต้องโทษตัวเองเอาสิ่งเซ็งๆที่ไปสไลด์ไม่รู้ว่าเป็นหรือกำหลอกกันซ้ำๆแต่เธอไม่ได้ให้มันพอกันทีอย่างนี้ไปกันมาไวโอ้หักไม่อยากจะตายไม่เห็นว่าดี อารมณ์ไม่ดีมาตื้อสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื้อสักทีไม่เรื่องผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้ก็คงมาตื้อตื้ออารมณ์ไม่ดีมาตื้อสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื้อสักทีไม่เรื่องผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้ก็คงมาตื้อตื้อ ความรักจะคิดมันเป็นผิดหวัง ตัวน้องเป็นสาวคุณร้องมันจะก็ใจวอกนะเราคือฮักใจ กันฟังฟังเตอร์แก่ป้าใจหลายใจก็ต่างคนต่างไปตัวไปตัวมันก็พักนะพักเมียจะปอทุกข์จะจะปอโตมีแต่ยอกยอกยอกให้โลกไปสถานไอ้แม่นะตื้อนะตื้ออย่างนี้นะตึงบอกกันนะท่าไผ่ท่ามันอะเต็มที่
นางเสรียังสาวแสนสวยมาแล้วจ้ะพารถจับ
สุริยา เลือลานาสุดขนาน้ำนานปีนารีฟังมานาทีรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องมาโอโอกังมาแต่บางในถูกสลัดและก็รักรักไปแม่พวงมาลัย ลุงลาย พน้องหอมและลิ้นจากไปเป็นยืนแต่แล้วนะไม่หมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนอง นารีทุกของท้องดี บางลำร้องว่าพักสดาไม่ทันตามามองรักน้อยละน้อง ลอยไป ขอบคุณค่ะ
บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์มีเดียสื่อโฆษณาครบวงจรเอ็มร้อยห้าสิบ
อยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรยังได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรื่องนี้ต้องลองสักคนคิดดู คิดอยู่ มาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม
อาจจะเกินไปหน่อยไม่เคยเป็นคนผิดออกจะเต้นจะติดให้ตั้งแต่เช้าแต่ก็ใครใครกันหน่อยให้เราให้สุด รู้รู้กันอยู่เรามันเป็นแค่ร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ถ้าหากว่ามันโอเคถึงเรื่องจะเท่นั้นก็เอาอยู่ เรื่องกับความมันด้วยดนตรีลมดนตรีที่ฉันดู ไม่มีลิมิตว่าบางแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใได้ไหม อาจจะเกินไม่ได้ไม่รักคนอื่นอาจจะเต้นจะดีไม่ต้องมาเช้า แต่ก็ใจใจก็มาให้เรามันสุขรู้รู้กันอยู่เรา
ปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยที่เกษตรกรไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเจียต่ายรับประกันคุณภาพเดเด
ปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่ายมันสำปะหลังหัวใหญ่แป้งเยอะน้ำหนักดีเข้าเขียวทนนานรวงใหญ่อีหลี ต้องปุ๋ยดีปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่าย ปุ๋ยตากระต่ายเกษตรกรยกให้อันดับหนึ่งของไทยต่างวางใจปุ๋ยคุณภาพพื้นที่อีสานยิ่งเหมาะเลยโปรดทราบใช้ตรากระต่ายปุ๋ยคุณภาพเด้เลยข้าวอ้อยมัน ข้าวเหนียวทนเขียวนานข้าวรวงใหญ่มันสำปะหลังงามได้ใจหัวบักใหญ่เขารู้กัน ใส่อ้อยอ้อยลำใหญ่ทั้งนั้นเกษตรกรยิ้มทั้งวันใช้ตรากระต่ายแล้วดี หัวมันหนักชัวชัวอ้อยลำบักใหญ่ข้าวเขียวนานได้ใจรวงก็ใหญ่เด้หัวมันหนักชัวชัวอ้อยลำบักใหญ่ข้าวเขียวนานได้ใจรวงก็ใหญ่เด้ พื้นที่อีสานตากระต่ายมองเป๊ะให้ผลผลิตเดเดเป๊ะทั้งข้าวอ้อยมัน ปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่ายมันสำปะหลังหัวใหญ่แป้งเยอะน้ำหนักดีเข้าเขียวทนนานรวงใหญ่อีหลี ต้องปุ๋ยดีปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งปุ๋ยตากระต่าย
ผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ครับบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์มีเดียสื่อโฆษณาครบวงจรและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยที่เกษตรกรไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยนั่นคือผู้ให้การสนับสนุนหลักต้อนรับ เอฟ ซี แฟนครับต้อนรับนะครับน้องๆนักศึกษาครับเข้าสู่ลานบันเทิงตรงนี้หกสิบเอ็ดปีพี่น้องครับขอนแก่นเสียนสันๆว่ารากมนคนขอนแก่นประถมบันเทิงศิลป์ครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงค่ำคืนนี้ได้มีการนำผลงานการแสดงมอบความสุขมอบความสุขให้น้องๆนักศึกษาครับจุดไหนดีสิ่งไหนดีช่วยกันสืบสานนะครับน้องๆครับมองใดบอดีคำบอกคำจาที่ไม่ดีไม่สุภาพก็ไม่ต้องเก็บไปเนาะเอาให้มีความสุขค่ำคืนนี้กับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ เฮ็ดอย่างอยู่ข้ากระต่าย
เนี่ยจะสิมามาข่อยเตะฝุ่นอิ๋วสีฝุ่น
โอ้ยจะไปสร้างอิ๋วหนาแลเห็นไหม
ผู้ใดก่อน
อิ๋วหนาแล
จักมาส่วนข่อยเบ้าอีหยังสิออกมาก่อนยังยังกัน โอ้ยมาหลายครั้งหลายเนี่ยเอาบัดดีเป็นทางการซะก่อนเอาสวัสดี
บ่แมน ขอนแก่น
อุ้ยจะมาทางการเรื่องท่านที
กันนะ
ขอนแก่นน่ะนะเอาสวัสดีพี่น้องชาว ราชมงคลขอเสียงดังๆเนี่ยแล้ว
อ่าเดี๋ยวน้องน้องๆก็มาเต็ม
แม่นแล้วป้าดพี่น้องมาหลายครั้งหลายแน่ข่อยสะอื้นสะอ่อนคัก
มาสิว่า
เอาอีหลีแล้วสังกะสีมาอ้อมโพดอ้อมโพดเถอะ ข่อยว่าเป็นงานสร้างสุรินทร์กับพ่อปานข่อยยางมากปานว่าเอาแม่คันคนได้พ่อเคืองซะแล้วข่อยว่า
ตอนนี้ ไม่ไม่ น้องยังไม่ออกจากหอเพราะเมื่อเมื่อวานนี้ก็สอบสอบเพิ่งเสร็จและกา
อ้าว
ผู้ปกครองก็กำลังเดินทางมา
บ่ท่านได้ออกจากหอสิออกย่ำใดคุณออกย่ำตีสามเขาเลิกคุณตี กะบ่ละ คุณหอบักปลัดสุเมธคุณตี
ลูกชายผมจบที่นี่นะครับ
บ่
วิศวกรรมเครื่องกล
เออ
ครูออยจบประมาณสามสิบปีนะครับ
ป้าพี่น้องตัวมือสัว
ขอบคุณทุกกำลังใจท่านอาจารย์น่าจะรู้จักผมอยู่หรอกเนาะลูกชายเคยพูดว่าอาจารย์ชอบหมอลำใช่ไหมอาจารย์ครับอาจารย์อยู่จากผมอยู่
แมน
เอาเมื่อนี้ให้มีความสุขกับการเบิ่งทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
คือต้อง
อยู่ในใจลูกเต่าอยู่ในใจน้องนุงน้องๆนักศึกษาทุกท่านทุกคน
เห็นพี่น้องนั่งนักศึกษาจังสี่คือพ่อให้ไปเรียนอยู่อย่างก็สวนรถไฟบ่
ครับ เออแมนแมนสวนรถไฟจะรู้จัก
แมนจะรู้จักสังกะสีซ้ำนี่เนี่ยคนล้นแล้วข้างนอกเดี๋ยวอีกเป็นหมื่น
น้องๆนักศึกษา หมื่นหมื่นสองหมื่นสามนะครับเอามือนี้กะเดี๋ยวพี่น้องมาน้องนุงลูกเต่ามาโทรศัพท์ในมือใช้เป็นประโยชน์ครับไลฟ์สดถ่ายรูปโพสต์ส่งข่าวน้องๆผู้ปกครองเอ่ยอายเพื่อนๆด้วยก็ได้เนาะนะครับให้มา
อีหลี จ้า แมน แชทบอกกันผู้ใดนอนอยู่ห้องกับเฝ้ามา
เพราะว่า คือ รายได้ก็คือทุนการศึกษาของน้องๆจริงๆนะครับคือยังสิพอลุ่งลุยบาทที่
แมน เดี๋ยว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 สกอตเอาห่าง เฝ้าข่อยสองสามชั่วโมงบ่สุดท้ายมาเอิ้นพอลุงพะนะ ที่มาพอลุงจังได้ข่อยแจ้งเนี่ยแจ้งตัวเป็นผู้ยาผู้ยิ่งอีปีเต็มงามขาอยู่นี่
เอาเจ๊ก็ได้
สิมาเจ๊เจ๊จะได้ข่อยบ่เป็นกะลี
สอก็ได้
ซ้อกับบ่ถือ
ใจเรียกอะไรล่ะ
มาดาม
อ๋อมา มาดามแปลว่ายัง
มาดามกะกะลีคือเก่าหันละ มื้อนี้งานบุญของข่อยตัวดี
บุญเก่าจังได้หกสิบเอ็ดปีร้านมงคลขอนแก่นเจ้าจะมาบอกไปทั่ว
แม่แล้วหกสิบเอ็ดปีราชมงคลขอนแก่นอยู่แต่ว่านี่ห้าสิบสองปีของข่อย เอาลืมถามตัวล่ะเอามื้อนี้ผู้ใดถือเลขแน่ขอเสียงได้แล้ว ป้าสะอื้นสะอ่อนเนาะบางคนก็ถือเลขบางคนก็ถือกินเอาผู้ใดถือหาซีแน่
ไม่มี
บ่มีเอาหาหกแต่ค่อยถือบ่
ไม่เกินสามคน ไม่น่าจะได้
จุกอยู่นะห้าหกนี่
อืมมันไม่ค่อยมีโอกาสถูกหรอกบอกบอกพี่น้องเข้าไป
แม่แล้วจะไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์เด้อโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาของเฮาพ่อแม่ส่งเงินส่งคำมาให้เกี่ยวกับการหลอกการเรียนจะไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์
เออ ครับ เออ
เอาง่ายๆซะโอกาสถือเลขนี่ศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์
ไว้จากหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซะ
บ่ถือเลยหันแล้ว
เอาถืออีกอย่างยังสิถือจ้ะนะ
เอาเอาง่ายๆซะมื้อนี้ผู้ใดมาเบิ่งประถมบันเทิงศิลป์นี่โอกาสถือสี่ไหลก็ถือเลขเอา
เออ อุ้ย ในรั้วมหาลัย
เออกะบอกจังสี่เออกะมาหาไล่ล่ะเขานอนน้ำกันซุมื้อนี่หอนั่นหอนี่หอหญิงปัญญางโดยๆออกมาเลยไม่ตายตามผู้ไส้
จะพูด
เฮ้ยนี่นี่มื้อนี้งานของข่อยเฮ็ดบุญหาผัวตัว
ตาอันผัวตายเห็นมาปากก็ดีไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลองอัฐิครับอาจารย์ฉลองอัฐิผัว
ผัวบ่ได้ตายบ่ได้อัดถีอัดดากอหย่างทั้งสิ้น
จะวานอ่านเฮ็ดบุญหาผัว
เอาก็เฮ็ดบุญหาผัวจ้างหมอลำมาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ล่ะมักไหนรอๆมาเต้นหน้าห้านกินเหล้าเมาจังไว้ข่อยก็สิจับเอาเป็นผัว
แบบใด เฮ็ดบุญหาผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
เออดีดี
จ้างหมอลำประเภทหมอลำโอ้ยจ้างตั้งว่าสามแสนแปดผุนตัว
ปานนั่นตี
แจกการ์ดไปสองแสนกว่าซ่อง
โอ้เอาเตยหลายๆเด้อขอนแก่นมาเตยดี
เออเชิญมาแต่ผู้กำกับท่านผู้ว่าท่านนายกบ่ว่าสิเป็นท่านผอ
ในใน ในรั้วมหาลัยต้องอธิการท่านอธิการท่านรองครับ
เออฮันละละการการฮันละ ข่อยบ่หูจักเชิญมาเหมือนแต่แต่ว่างานข่อยบ่มีขี้เหล้าเมายาเด้
ที่เรา ใช่แล้วครับในมหาลัยปฐมมี
ขันกินปั๊บเรียบร้อยก็สิผิดกันฆ่ากัน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
จะแม่นบ่มีขี่เราเนาะ
คิดทองให้ได้เงิน
เออรับพ่อมาจากบาทเนี่ย
คิดเงินให้ได้ทอง ขอให้ไฝทองจงเจริญใจเยอะใจเยอะ
โอ้ยเว้ากับพ่อใหญ่ดินบ่ท่านได้ขาดคำว่างานข่อยบ่มีขี้เหล้าเมายาเมามาแต่ใส่ละเพิ่นหนีจากงานข่อยไปซะเกิน
อะไร ว่าที่เจ้าภาพ
เออ มาหยังล่ะ
เอาคำมาซอยการซอยงานนี่ละ
ซอยการซอยงานกะหากว่าอยู่เศร้าเมาสกวนจังมาเมียบ้านสาเกิน
ครับ ห่วยเศร้าเมาไก่พุ่นแล้วสามสี่มือทั้งหนาพุ่นแล้ว
สิเมาคักเมาแน่ เถอะมันเมาเหล่าคือเมาแมวก็ว่า
เมาจัง มาเมายังได้หอนที่เมาสวงในกูก็ตืมไปเรื่อย
อุ้ยมาอย่างเอา
เอาเพิ่นใส่มา
ไผใส่อยู่หัน
ไผใส่มาอีกแล้วดิ
ไอ้ยานใส่ยานเดินมันใส่มา
ซ่องเจ้าซ่องเจ้า
ข่อยก็ลืมสองแสนก็ซ่องจะมาแจกไผเนี้ยเนาะ
แจกให้เนี่ยจนจำบ่ได้
โอ้ทราบเลยเราคอยไปกินเรื่อยบางเรื่องไปกินลาบเป็ดอยู่ต้นน่อง
ใส่
นาน
ละ
โอ้อยู่ทางนอกลาเป็ด
เป็น
เออ
เจ้าเดี๋ยว
ฮอด ฮะ
อยู่ทางไหนเอาทางนอกลาเป็ดเอา
เอากู
ยาสี่ไปพุ่น ยาสี่พุ่น
จากเด้อ
เอาแล้วงวดไส้งวดหัวแล้วปะเนี่ย
พุ่น
หลงทีมละกูละกูละ
พุ่น บอกมึง
อุ้ยจังสันนะกี่ไร่กับผู้ละพันสามคนผู้เนาะ อามาเจ้ายังงูบหยิบ
มันมีแค่นี้
นี่สัก เอาตัว
อ่า
ท่อใดดิ
พอเห็นละ
ท่อเห็นจังไหนคือว่าสามคนพุ่น
เอาก็เลยยินเขาขายของในเฮียดิ
ขายแบบใด
สามถุงยี่สิบ
ห้าขวบคนเอากำขี่ดีก็กำตูด
เออ ขันว่าเป็นการรบกวนจนเกินไป
เอารบกวนนี่อย่างอีกเดี๋ยว
มันเรียงคำบอกมาซะดีเลยรบกวนจนเกินไป
ซีนจักตอนนึง
แม่นหยังล่ะนี่
ซีนที่ไปอ้อมสู้อาจารย์มันกิน
มันมันเป็นจักตอนในถุงไงปะนี่สร้างสามตัวมันสิเต็มบ่ละถุงขนาด
เอาจะพิจารณาแล้ว
เออไปก็จะให้ตามเศร้าบาทนะครับไปนั่งจะเข้าก่อน
ว่าว่า
แต่นี่ถามหมอลำอย่างเดียวได้อเดี๋ยวนี้
กาที่เดินทางไกลเข้ามาขึ้นทางอยู่นวานครคุณนี้
ข่อยย่านงานข่อยห่าง
บอมีห่างครับรับงานเขามาอยู่แล้วหมอลำนะนะ
ย่านน้องๆนักศึกษาบ่ได้เต้นหนาฮาน
เอาฟังลำน้ำเต็นพร้อม
เอ้ยบ่ต้องฟังลำมันเต้นอย่างเดียวไปเลยข่อยมักจังสัน
เอาเอาจังสันบ่
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว
หน่าเห็นบ่
หมอลำมาแล้ว เอาอากาศก็หนาวคือจังสันดาวๆมาจังสิ
มันบ่เกี่ยวกับอากาศหนาวเด้
เอาบ่หนาวคือซักสนะ
ย่านเพชรบ่เหลี่ยม
มันเหลี่ยมแล้วล่ะพอ ไอ้หมอลำอีหลีแหละวันตี
โอ้ยแต่งตัวแบบนี้ไปตัดอ้อยหมากะไร
เป็นหยังก่อ
หมากะไรข่อยท่านแหล้ว
เอากันว่าเป็นหมอลำคือบ่แต่งตัวให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบจังไดข่อยอยู่ปฐม
มันบ่แม่นระเบียบวาทศิลป์จังสั้นเด้อเดี๋ยวนี้เนี่ย
ระเบียบแบบไหนแม่ป้า
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยชุดรูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบหน่อย
มันหูดบ่ได้
เป็นหยังก็สิหูดบ่ได้
สุดผู้ชาย
เอาคือว่าสุดผู้ชาย
สุดขับ